สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาพบกันอีกครั้งกับช่องครัวยายดานะ คลิปนี้ครูดามาชวนเพื่อนๆทำขนมถ้วยใบเตย สูตรนี้ทำออกมาแล้ว เนื้อขนมนุ่มหนึบละมุนลิ้น ส่วนหน้าขนมกะทิเต็มๆฉ่ำๆ แตกสวยงามกำลังดี รสชาติหวานมันกลมกล่อมอร่อยมากเลยค่ะ พร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกมาคั้นน้ำใบเตยกันก่อนนะ สูตรนี้ใช้ใบเตยทั้งหมด 15 ใบ นำมาล้างทำความสะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้น จากนั้นนำมาปั่นด้วยน้ำสะอาด โดยใช้น้ำทั้งหมด 400 มิลลิลิตร พอปั่นจนใบเตยละเอียดเสร็จเรียบร้อย ก็นำไปกรองด้วยผ้าขาวบางเลยค่ะ จากนั้นก็คั้นเอาเฉพาะน้ำแบบนี้นะคะ พอคั้นน้ำใบเตยเสร็จเรียบร้อย มาดูส่วนผสมทั้งหมดของตัวขนมกันค่ะ ส่วนผสมของตัวขนมถ้วยสูตรนี้คือ แป้งข้าวจ้าว 100 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 30 กรัม แป้งท้าวยายม่อม 15 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 120 กรัม กะทิ 150 มิลลิลิตร ครูใช้กะทิกล่องค่ะ น้ำใบเตย 400 มิลลิลิตร ใครไม่ชอบกลิ่นใบเตยหรือไม่ต้องการใส่ใบเตย ใช้น้ำสะอาดแทนได้ ในปริมาณที่เท่ากันนะคะ เตรียมส่วนผสมครบแล้ว มาลงมือผสมแป้งทำตัวขนมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกครูดานำน้ำตาลมะพร้าวมาใส่ในชามผสม เพื่อละลายกับน้ำใบเตยค่ะ จากนั้นให้เราทยอยใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ แล้วใช้พายคนกดบี้ เพื่อให้น้ำตาลละลายแบบนี้นะคะ พอน้ำตาลละลายหมดก็ทยอยใส่น้ำใบเตยลงไปเลย จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ลงไปจนน้ำใบเตยหมดเลยนะคะ พอละลายน้ำตาลกับน้ำใบเตยเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว นำแป้งทั้ง3ชนิดมาใส่กระชอนตาที เพื่อร่อนลงไปในน้ำใบเตยและน้ำตาลที่เราผสมเตรียมไว้ แบบนี้นะ แป้งท้าวยายม่อมถ้าของใครยังเป็นก้อนใหญ่ ก่อนนำมาร่อนนำไปตำให้ละเอียดก่อนนะคะตำแป้งให้ละเอียดจะร่อนได้ง่ายค่ะ พอร่อนแป้งลงไปในน้ำใบเตยเสร็จเรียบร้อย ยังไม่ต้องรีบคนนะ ปล่อยทิ้งไว้ให้แป้งดูดซึมน้ำใบเตยและน้ำตาลเข้าไปเต็มที่ แป้งจะจมลงสู่ก้นชามผสมเอง อันนี้คือเคล็ดลับช่วยให้แป้งอิ่มน้ำ ขนมออกมาจะได้นุ่มละมุนค่ะ พอแป้งจมลงในน้ำใบเตยเสร็จเรียบร้อย ให้เราคนเพื่อให้แป้งละลายเข้าผสมกับน้ำใบเตยและน้ำตาล จากนั้นใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ทยอยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้แป้งเข้าผสมกับกะทิ พอคนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ารวมกันเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่อีกครั้ง เพื่อให้แป้งขนมเนียน ขนมออกมาจะได้นุ่มนะคะ จากนั้นวางพักไว้ 15 นาที เพื่อให้แป้งขนมอิ่มน้ำ ระหว่างพักแป้งขนมมาเตรียมส่วนผสมของหน้าขนมกันค่ะ สูตรนี้ใช้กะทิ 500 มิลลิลิตร วันนี้ครูใช้กะทิกล่อง ใครจะใช้กะทิสดก็ได้ แต่ให้ใช้หัวกะทิ 350 มิลลิลิตร หางกะทิ 150 มิลลิลิตร เกลือครึ่งช้อนชา อย่าตักให้พูนนะ เดี๋ยวขนมจะออกเค็มไปค่ะ น้ำตาลทราย 30 กรัม แป้งข้าวจ้าว 40 กรัม เตรียมส่วนผสมของหน้าขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำน้ำตาลทรายมาใส่ลงในกะทิ ตามด้วยเกลือและแป้งข้าวจ้าว จากนั้นครูใช้ตะกร้อมือคนเพื่อให้แป้งและส่วนผสมต่างๆ ละลายเข้าผสมกับกะทิ จนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นใช้ช้อนคนอีกครั้งหนึ่งเพื่อเช็คดูว่าแป้งข้าวจ้าวไม่จับตัวกันเป็นก้อนแล้ว อันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้ววางพักไว้ก่อน จากนั้นมาเตรียมถ้วยสำหรับนึ่งขนมกันเลยค่ะ ก่อนนำถ้วยมาใช้นำไปล้างและเช็ดทำความสะอาดก่อนนะ จากนั้นนำมาวางเรียงในลังถึงแบบนี้ค่ะ ตอนนี้น้ำที่ต้มรอไว้เริ่มร้อนแล้ว นำถ้วยลงนึ่งก่อนค่ะ ใช้เวลานึ่งถ้วยก่อนหยอดขนม 5 นาทีค่ะ การที่เรานึ่งถ้วยให้ร้อน ก่อนหยอดขนมลงไปนึ่ง จะทำให้ขนมของเราแกะง่ายไม่ติดถ้วยค่ะ พอครบ 5 นาทีก็เปิดฝาแล้วรอนิดนึง เพื่อให้ระบายความร้อน จากนั้นนำตัวขนมมาหยอดลงในถ้วยเลยค่ะ ครูดาหยอดลงไปประมาณเศษ3/4ของถ้วยนะคะ แต่ถ้าใครชอบทานหน้ากะทิเยอะๆ อาจจะหยอดลงไปแค่ครึ่งถ้วยก็พอค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ก่อนตักแป้งขนมหยอดลงในถ้วยอย่าลืมคนก่อนนะ ไม่อย่างนั้นแป้งของเราอาจจะนอนก้นได้ค่ะ ขั้นตอนนึ่งตัวขนมให้เราใช้ไฟกลาง และวางถ้วยขนมอย่าให้แน่นเกินไปนะ เดี๋ยวขนมจะโดนความร้อนไม่ทั่วถึงกัน จากนั้นให้ปิดฝานึ่งไว้ โดยใช้เวลานึ่ง 8 นาทีค่ะ พอครบ 8 นาทีเปิดดูขนมได้เลย ตอนนี้ขนมสุกแล้ว ให้รอประมาณ 2 นาทีเพื่อระบายความร้อน จากนั้นนำกะทิมาหยอดหน้าขนมกันเลย อย่าลืมคนกะทิก่อนหยอดหน้าขนมนะคะ ไม่อย่างนั้นแป้งอาจจะนอนก้นได้ค่ะ หยอดกะทิลงไปให้เต็มถ้วยเลยค่ะ นึ่งเสร็จออกมาหน้าขนมจะได้เต็มๆฉ่ำๆ และหน้ากะทิสวยงามน่ารับประทานค่ะ พอหยอดขนมเสร็จเรียบร้อยให้นึ่งต่ออีก 10 นาทีค่ะ ครั้งนี้ให้นึ่งด้วยไฟแรงนะ หน้าขนมจะได้แตกสวยน่าทาน พอครบ 10 นาทีก็เปิดดูขนมเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมถ้วยนึ่งออกมาแล้วน่ากินมากๆเลย หน้ากะทิเต็มๆฉ่ำๆ แตกมันกำลังดี น่าซื้อน่าหาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วยกมาวางพักไว้ให้เย็นนะ จากนั้นหยอดขนมนึ่งต่อไปให้หมดเลยค่ะ สูตรนี้ทำออกมาเสร็จแล้วได้ประมาณ 35 ถ้วย อาจจะมากหรือน้อยกว่านี้นิดหน่อย ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราตักลงหยอดในถ้วยแต่ละครั้งค่ะ หยอดขนมลงนึ่งแล้วทำเหมือนเดิม ตามที่ครูอธิบายมาตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จนะคะ ก่อนปิดฝานึ่งขนมให้เช็ดหยดน้ำที่ฝาหม้อนึ่งออกให้หมด เพื่อป้องกันไม่ให้หยดน้ำหยดลงในหน้าขนมของเราค่ะ พอเรานึ่งขนมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำไปวางพักไว้ให้เย็นก่อน แล้วค่อยนำมาแคะออกจากถ้วย ไม่อย่างนั้นขนมของเราอาจจะเละได้ค่ะ พอขนมเย็นเซ็ตตัวดีแล้ว แคะออกจากถ้วยเลยค่ะ ครูไม่มีไม้แบนๆนะคะ ก็เลยใช้ช้อนกินข้าวนี่แหละค่ะ แคะแบบนี้เลย นี่ค่ะ ให้ดูเนื้อขนมชัดๆนะคะ สวยงาม เนื้อนุ่มเด้งดึง น่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนหน้าขนมก็แตกสวยงามกำลังดีไม่เละ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวครูแกะให้ดูอีกชิ้นนะคะ ใช้ช้อนแซะเข้าไปรอบๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตักขึ้นมาเลย นี่ค่ะ แกะง่ายมาก ขนมไม่ติดถ้วยแล้วก็ไม่เละเลยค่ะ หยุดแกะขนมไว้ก่อนนะ ขอชิมดูก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง เนื้อขนมนุ่มเด้งดึงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สีก็สวยกลิ่นหอมใบเตยด้วย ชิมเลยนะคะ เนื้อขนมนุ่มละมุนลิ้นแบบละลายในปาก แต่ไม่เละ รสชาติหวานมันเค็มนิดๆ พอปลาแล่มปลาแล่มจากหน้ากะทิ รวมกันแล้ว อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ คลิปขนมถ้วยก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องครัวยายดาเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูดาด้วยนะ ใครต้องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำอาหาร สามารถกดติดตามเพจครัวยายดาได้ ตามลิงก์ที่ครูแปะให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ